คุณรู้วิธีที่จะซ่อนขนมเข้าไปกินที่ข้างสระว่ายน้ำไหม ไปดูได้ในวิดีโอใหม่ของเรา สวัสดีตอนเที่ยง โอ้ ยินดีต้อนรับสู่สระว่ายน้ำค่ะ แต่คุณต้องโยนเจ้าไอติมของคุณทิ้งไปก่อน นี่มันที่เป่าลูกโป่งนะ งั้นเชิญเข้าได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่อะไรอ่ะ นี่กระดานร่อนไง ดูสิ เข้าใจละ ขอให้สนุกนะ เราทำได้ มันหอมจังเลย แอบเอาพิซซ่าใส่มาข้างใต้กระดานร่อนนี่เป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุดเลย สวัสดี เอาอาหารเข้าไปไม่ได้นะครับ บางทีคุณน่าจะยกเว้นให้ฉันสักหน่อยนะ กฎยังไงก็ต้องเป็นกฎ โอ้ยก็ได้ คนต่อไป เฮ้ย สาวน้อย หืม คุณไม่เห็นป้ายหรือไง ห้ามเอาคุกกี้เข้าไปกินในสระน้ำ เหลืออีกแค่สองชิ้นเองนะ กินมันตรงนี้เลย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะซ่อนขนมเข้าไปกินในสระน้ำ วันนี้ฉันจะไปเรียนว่ายน้ำ งั้นก็เข้าได้เลย ผมไม่เคยเห็นปลอกแขนแบบนั้นมาก่อนเลย แผนของฉัน work ด้วย ตอนนี้ฉันก็สามารถกินขนมปังแสนอร่อยได้แล้ว แหม นี่มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่ายามทุกคนบางทีก็พลาดได้เหมือนกัน สวัสดี ขอฉันเข้าไปได้ไหม คุณน่ะได้ แต่คุกกี้เข้าไปไม่ได้นะ แล้วนั่นอะไร น้ำหวานเหรอ มันคงต้องรอคุณอยู่ตรงนี้แล้วแหละ ก็ได้ ขอบคุณนะ คุณเอาอาหารเข้าไปบ้างหรือเปล่า ไม่มีเลย นี่มันอุปกรณ์ดำน้ำ งั้นก็ได้ ขอให้สนุกนะ มัน work ฉันสามารถซ่อนขนมที่ฉันชอบไปได้ทุกที่เลย นี่มันอร่อยจังเลย ฉันหวังว่าจะไม่มีใครรู้นะ อุ๊ปส์ นั่นมันลูกบอลเหรอ อืม ใช่จริงๆด้วย ก็ได้ งั้นเชิญเข้าได้เลย นายคุณซ่อนอะไรอยู่นะ โอ้ ดูเหมือนว่าบางคนเขาไปเรียนสะกดจิตมาเพื่อที่จะเอาขนมเข้าไปกินข้างในนะ คุณจะให้ฉันกับขนมของฉันผ่านเข้าไป ใช่ ฉันทำได้ มัน work จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ บางทีฉันน่าจะยืนตากแดดมากไปอ่ะ สวัสดีตอนเที่ยง ห้ามเอาขนมและเครื่องดื่มเข้าไปในสระน้ำของเราครับ อะไรอ่ะ นั่นไม่แฟร์เลย ไม่เป็นไรหรอกที่รัก เดี๋ยวเราค่อยมากินกันทีหลังก็ได้ หืม นี่มันเคสโทรศัพท์จริงๆเหรอเนี่ย แน่นอนสิคะ ฉันทำมันเองกับมือเลยนะ อืม น่าสนใจจริงๆ มันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยล่ะ แหมแหม จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่แค่เคสโทรศัพท์หรอก มันคือความฝันของคนรักขนมหวานไงเล่า อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรานะ สวัสดี ขอฉันเข้าไปได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อน แล้วนั่นอะไรน่ะ นี่เครื่องสำอางของฉันเองค่ะ เข้าใจแล้ว ขอให้สนุกนะครับ ช้าก่อน เด็กน้อย มานี่เลย ผมไม่ใช่คนที่จะโดนหลอกง่ายๆนะ ไปเลย เย้ ไอเดียฉัน work ด้วย นั่นมันแฮมเหรอ มันไปไม่ได้อ่ะ อืม มันอร่อยจังเลย นี่ไง ดูสิ เธอเอาอาหารเข้ามา สาวน้อย คุณเอาอาหารเข้ามาในนี้ไม่ได้นะ ไหนอาหารคะ นี่มันเครื่องสำอางค่ะ งั้นนายเข้าใจผิดแล้ว แต่ผมเห็นว่าเธอกินมันอยู่นะ นั่นไม่แฟร์เลย ใช่ แต่มันอร่อยมากเลยล่ะ สวัสดีตอนเที่ยง ขอฉันเข้าไปหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผมให้คุณผ่านเข้าไปพร้อมกับขนมปังไม่ได้หรอก โอ้ นี่ไม่ใช่ขนมปัง นี่กระเป๋าของฉันเอง ใช่ บางทีผมก็ไม่ค่อยได้ตามแฟชั่นเท่าไหร่อะแล้วคุณล่ะ นี่มันครีมกันแดดกับโลชั่นของฉันเอง เข้าใจแล้ว ขอให้สนุกแล้วกันครับ ฉันทำได้ ฉันมีเซอร์ไพรส์มาด้วย ว้าว นั่นมันมะเขือเทศเหรอ เจ๋งไปเลย ฉันรู้ ไอเดียของฉันเจ๋งเสมอแหละ นั่นเธอทำอะไรอ่ะ นั่นมันมายองเนสนะ อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าเคล็ดลับนี้จะเยี่ยมไปเลย บางทีการแอบเอาขนมเข้าไปกินข้างในนั้น คุณก็ต้องใช้มารยาหญิงสักเล็กน้อย โทรตามหมอด้วยครับ ผมว่าเธอกำลังป่วย ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะ อะไรนะ แปลกจังเลย ตอนนี้คุณก็ต้องแอบกินขนมโดยที่ไม่ให้ใครเห็น งั้นทำไมไม่ไปกินข้างใต้น้ำเลยล่ะ ขอฉันเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะครับ นั่นมันไม่แฟร์เลย แล้วคุณล่ะ คุณเอาขนมหวานมาหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่ ฉันมีแค่ลูกบอล เดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่อายที่จะโกหกบ้างเหรอ โว้วนั่นนายกำลังจะไปไหนน่ะ ผมทำงานที่นี่ครับ หืม ดูเหมือนว่าจะจริง งั้นนายเข้าไปได้เลย ขอบคุณครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นงานหนักเลยล่ะ ตอนนี้ผมก็กินขนมได้แล้ว เดี๋ยวผมค่อยเอาชุดไปคืนแล้วกัน <laughs> ผมนี่มันอัจฉริยะสุดๆ สวัสดี ห้ามเอาขนมเข้าไปครับ เฮ้ย คุณมีอะไรต้องห้ามบ้างหรือเปล่า พวกคุณห้ามนำอาหารเข้าไป แล้วถ้าพวกเราเกิดหิวขึ้นมาล่ะ นี่มันเป็นกฎน่ะ นิสัยไม่ดีเลย อย่าโมโหไปเลยที่รัก งั้นมากินขนมนี้กันดีกว่า ว้าว มีอา คุณเจ๋งที่สุดเลย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเกิดหิวขึ้นมา ถ้าคุณมีแฟนแสนดีแบบนี้ สวัสดี ขอฉันเข้าไปได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อน ห้ามเอาเครื่องดื่มเข้าไปครับ โอ้ ขอโทษที นี่มันง่ายจะตาย แผนของฉัน work ด้วย ตอนนี้ฉันก็มีความสุขกับขนมของฉันได้แล้ว อืม นี่มันเยี่ยมที่สุดเลย สวัสดีตอนเที่ยง หมวกคุณสวยดีนะครับ แถมยังซ่อนขนมอยู่ข้างใต้เต็มไปหมดเลย แหมแหม ขอฉันเอาเข้าไปสักอันนึงนะคะ ไม่ได้ แล้วนั่นคุณเอาอะไรมาน่ะ แค่คุกกี้น่ะ ตามสบายเลยนะ ขอบคุณ แต่ห้ามเอาอาหารเข้าไปครับ นี่มันโหดจังเลย หืม ผมว่าผมได้กลิ่นชีสนะ มันต้องมาจากหมวกนี้แน่ๆเลย เชิญเข้าได้เลยครับ แปลกจังเลย <laughs> เคล็ดลับของฉัน work เอาชีสไว้แบบนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ เฮ้ย ออกไปจากตรงนั้นเลยนะ แล้วนี่คุณคิดว่าคุณกำลังจะไปไหนเหรอ ไหนโชว์สิ่งที่อยู่ในมือของคุณให้ฉันดูซิ ไม่มีอะไรค่ะ นี่ไงคะ ดูสิ ฉันจับคุณได้แล้ว ส่งขนมพวกนั้นมาเลย ดีขึ้นละ ในการรับมือกับยามที่ฉลาดคุณเนี่ยจะต้องฉลาดกว่าพวกเขา เดี๋ยวก่อนนะ นั่นคุณมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อ นี่มันอุปกรณ์ช่วยชีวิตน่ะ อ๋อ โอเค งั้นเข้าไปได้เลย ฉันท้องร้องแล้วเนี่ย ใครเขาจะไปอยากว่ายน้ำกันเล่า ถ้าพวกเขาหิวอ่ะ หืม ดูเหมือนว่าเธอต้องการคนช่วยนะ ฉันหิวอ่ะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลย กล่องนี้ของฉันจะช่วยเธอสู้กับความหิวเอง ว้าว ขนมเต็มกล่องไปหมดเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ เอานี่ไป ตามสบายเลยนะ ขอบคุณนะ สวัสดีตอนเที่ยง ฉันต้องตรวจกระเป๋าของคุณหน่อย ส่งมานี่เลย ห้ามเอาอาหารเข้าไปกินข้างในสระว่ายน้ำ ส่งมาให้หมดเลยนะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีการตรวจเข้มเลยล่ะ สวัสดี นั่นอะไรน่ะ ฉันกับเพื่อนของฉันจะเล่นสงกรานต์กันน่ะ นี่อาวุธของฉัน ฉันเข้าใจละ ขอให้สนุกนะ <laughs> นี่แหละความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของฉัน คุณเอาขนมที่ชอบเข้าไปกินในสระน้ำยังไงหรอ บอกไอเดียเจ๋งๆของคุณได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน